สวัสดีครับ พามาเก็บอ่ามะเขือเคียเนาะครับ เขือเคียมะเขือเทศเนาะครับเบิ่งพุ่น แดงเต็มต้นแล้ว กินกับบ่ทันนะครับ นี่เก็บไปใส่ตำบักหุ่งขายเนาะครับเบิ่งพุ่น น้องเอ้ยพุ่น จังไหนคักแน่แท้พุ่น แดงจึงคืง นะครับ เดี๋ยวไปเก็บกันเลยครับเบิ่งเต็มต้นแล้วเนาะครับพี่ สุกคักสุกแน่พี่ เก็บนำกับบ่ทันเนาะครับ นี่กระพองครับพี่ หลายเลยพี่ สุก แดงเต็มต้น แดงเต็มต้นเลย ปล่อยทิ้งไว้ก็สิ เน่าหล่นเนาะครับเออก็เลยต้อง เก็บ ใครเนี่ยเฮาอั่นตำบักหุ่งขายนำแหมครับก็เลย จั่งว่าล่ะเลยได้ บ่ได้ บ่ได้เสียหายอิหยัง ก็ใช้งานได้ นะครับ สิมี ทางทางหลังพี่ นี่ครับพี่น้องเอ้ยพี่หลายแฮง บ่ได้มาถ่ายไกลเบิ่งให้เบิ่งไกลๆเนาะครับเพราะว่ามันนั่น บ่มีคนจับกล้องให้เนาะครับพุ่น สิได้หลายเติบ โอเค นะครับ โอเค อืมเดี๋ยวพามาทางอีกทางทางหนึ่งเนาะครับพี่ ก็หลายว่าซั่นครับพี่ อาจจะบ่ได้เห็นไกลๆเนาะครับพี่น้องบ่มีคน จับกล้องให้จั่งว่านะครับ เนาะ เราก็ <coughs> ตั้งกล้องเอา อาจสิเหลียวบ่เห็นชัดเจนเนาะครับ เบิ่งบรรยากาศเอาเนาะครับพี่น้อง <laughs> หน่วยหลาย อันนี้เราก็ ประหยัดไปบ่ต้องซื้อเนาะครับ เพิ่มเราก็เก็บไปเลยเพราะว่ามัน พร้อมสุกแล้วไหมครับ เนาะ เสี่ยงอยู่พี่ เสี่ยงอยู่ เอ้ยนี่สุกแล้ว หล่นหล่น พี่ครับพี่ อันนี้หน่วยหน่วยนี้ส้น นี่เน่าแล้วครับให้เอาในไว้ กาโลดเนาะ พี่ พี่ อันนี้ก็เสี่ยงอยู่พี่ครับ ซ่อนอยู่ข้างในพี่ หลายหน่วยเลย คันบ่ได้ขายของก็สิแบ่งเพื่อนบ้านกินนะครับปกติแล้วถ้าเกิด บ่ทันอีหลีก็สิได้แบ่งแต่ว่านี่เราก็ ได้ขายของเราก็เลย เออ ทันอยู่ซี้แหมครับ อืม เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง โอ้ย เกือบเต็มตะกร้าแล้วเด้ครับนี่ หลาย หลายคัก สุกพร้อมกันนะครับ เออ มื้อนี้อากาศเป็นทรงอากาศดีๆอยู่เด้เนาะครับเนาะ เออ อากาศแบบเย็นสบายไหม ก็จะนอนอัก นอนอักเล่นโทรศัพท์จังซี่ไหม <coughs> เนาะ เออ อากาศเป็นทรงขี้คร้านขี้คร้านเฮ็ดเวียกจังซี่ไหม อืม เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืม ต้นทางนี้ก็เหี่ยวลงเหี่ยวลงนำเนาะครับ สิเบิดอายุเพิ่นนั่นล่ะ จังว่าล่ะ เอ๊ะ จังซี่ก็คัก อืม เสียดายบ่มีคนมาถือกล้องให้ไหมครับ มันเลยอาจสิเหลียวบ่เห็นหน่วยอันเขี่ยๆปานใดเนาะ อืม จังว่าเราบ่มีผู้ซอย ตามกระเยิ่มนี่แหละเนาะครับ ก็เบิ่งๆไปเด้อครับพี่น้อง ซอยเบิ่งแหน่ <laughs> ซอยเบิ่งซอยแยงครับ เออ แบบอันนี้ก็สุก สุกแบบฉ่ำแล้วไหมครับ บางหน่วยก็พร้อมสิหล่นแล้วไหม อืม โอเค โอ้ หลายแฮงหล่นตะกร้าแท้ๆเบิ่งทรงแล้วนะครับ นี่ อืม เต็มต้นเลย นี่ครับ นี่ก็พอง นี่ก็หน่วยหนึ่ง เบิ่งนี่นี่แหม แดงแบบฉ่ำเลย อืม นะครับ ปลอดสาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลูกแบบธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละ ใส่ฝุ่น ฝุ่นขี้ควายนี่แหละครับ ปุ๋ยคอก อืม เพราะว่าก็ไคแน่เด้ อัน บ่งเพิ่นว่ามาลงเนาะ เพิ่นว่ามีกลิ่นฉุนแหน่แหม ใบเพิ่นแหมครับ ใบอันของมะเขือเคีย มะเขือเทศนี่ มันสิมีกลิ่นแบบฉุน แมงบ่ค่อยมา ศัตรูพืชบ่ค่อยมีแหมครับ อืม นะครับ ก็เลยหน่วยก็เลยสิบ่มีแมง อืม นะครับ เต็มตะกร้าแล้ว หลายเลยครับ ได้หลายรอบนี้ เพราะว่าเราอั่นเว้นจากการเก็บมาหลายมื้อไหมครับ อืม ไก่กระพองไก่ครับ ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะมีเสียงรบกวนเสียงแทรก เสียงไก่เสียงกา ก็ว่าไป นะครับ โอเค ก็หน่วยก็บ่ได้ขี้ร้ายดอกครับก็หน่วยก็ส่ำ ตลาดเพิ่นนั่นล่ะเนาะเออ เก็บซื้อกันหลายบาทอยู่เดะครับตะกร้าหนึ่ง อืมโอเค พี่ทาง หลังพี่กระพองครับพี่ พี่ เออ มันหน่วยมันแบบ ใช้ไม้ค้ำไว้ไหมครับ ก็สิมีอยู่สองทางเนาะหน่วยก็จะมีข้างนอกข้างใน อืม อืม พู้น หลายเลย หลายหลายหลาย อันนี้ก็เป็นผักโหระพาครับสร้างพี่ นี่ครับ ต้นนี้เพิ่นล้ม ล้มลงไหมเน่งลง อืมพี่ เสียงไก่แจ้เนาะครับ เออว่าสิพา เห็นไก่ ไก่แจ้ไก่น้อย แม่หมอบกำลังเบาะได้ตัวหนึ่งนะครับ เออพาไปถ่ายเบิ่ง เพิ่นเห็นตัวอยู่ เสียงได้ยินแต่เสียงอาจสิเบาะแล้วล่ะครับ อืม ไก่แจ้ นะครับพี่ อืม น่าสิแบบ เบิดแล้วนะครับหน่วยสุก อืม ก็เหลืออีกน่าสิเก็บได้หลายรอบอยู่ครับเพราะว่าหน่วยเหลือหลายเติบอยู่ หน่วยดิบนะครับเหลือหลายเติบอยู่เนาะโอเค อืม คือมันเต็มเต็มตะกร้าเลยครับพี่ เต็มตะกร้าแล้วครับ เนาะครับ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หลายแล้ว เนาะ เบิดแล้วครับเบิดแล้ว มันสุกเบิดแล้วเนาะครับนี่นะครับได้หลายเติบได้ตะกร้าหนึ่ง หน่อยเต็มๆเนาะครับเดี๋ยวจังในคลิปนี้ก็ฝากรับชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าคือเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ